สวัสดีนักเรียนเฮียทุกคน วันนี้ครูจะมาพาเข้าค่ายลูกเสือ ใครเตรียมอุปกรณ์มาบ้าง
ฮะ ใครสนล่ะ ผมมีตังค์ ซื้ออะไรก็ได้ ผมเป็นคนรวย และคุณไม่มีสิทธิ์มาห้ามผมด้วย
โอเคนักเรียนทุกคนรีบไปเอาของจากบ้านเร็ว เราจะไปที่เข้าค่ายที่อเมริกา
อาครูคะทำไมเราต้องไปเข้าค่ายที่อเมริกาด้วย ทำไมไม่เข้าได้ที่ไทยนี่ล่ะใกล้ๆเอง
เพราะว่า ครูอยากไป เอาละพวกเด็กเวร พวกมึงนั่งอยู่ตรงนี้นะส่วนกูจะไปนั่งที่ห้องสุดหรูด้านนู้น
ยายหลอเหลือง ฉันดูรูปนี้แล้วฉันคิดถึงช่องที่ฉันเคยดูเท่มากเลย ฉันเลยร้องไห้เพราะความหล่อเท่
ผู้แจ้งผู้โดยสารทุกท่านเครื่องบินกำลังจะตก
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ